ถามสุดซอย
เมื่อเบรกที่แล้วเราคุยกันว่าบางทีมีการแบบอะไรนะสมัยก่อนใช่ไหมมีเรื่องของโทรศัพท์มือถือซึ่งแพงมากด้วย
ครับ อ่าฮะ ครับ
สมมุติเขาได้โทรศัพท์มือถือไปเขาชาร์จแบตยังไงเห็นบอกว่ามีวิธีชาร์จที่ไม่เหมือนเรามีปลั๊กมีสายเสียบชาร์จอันที่นั่นเขาชาร์จยังไงคะ
อ่า ใช่ เขาใช้เข็มครับ เข็ม
เข็มเย็บผ้าเนี่ยเหรอ
เข็มเย็บผ้านี่แหละ
แล้วยังไงคะ
DIY ครับก็คือมีวิธีแปลง เสียบให้สายไฟวิ่งมาแล้วก็ใช้สายไฟเสียบแล้วก็เสียบกับอะแดปเตอร์เพราะตรงนั้นมันไม่มีปลั๊กอยู่แล้ว เขาก็ตัดเขาจะใช้เข็มในการเป็นสื่อนำชนวน
เออ
ก็เสียบดีๆครับ
เออ เออ
เขาใช้ผ้าปั๊มแล้วก็เสียบพันพันแล้วก็ใช้ไฟเสียบชาร์จ
แล้วก็ชาร์จได้ด้วยแต่เวลาชาร์จก็ต้องแอบแอบถูกไหม
ได้ ถูกต้องครับแต่เขามีวิธีพวกนี้เขามีวิธีการชาร์จเยอะแยะสมัยนั้น
อ๋อ แล้วมันมีการเอาแบบดูจากในหนังอะเนอะมันมีแบบแอบเอาเข้าของมีคมเข้าไปเพื่อที่บางทีเอาไว้เป็นอาวุธ
ใช่ ใช่ครับ
ทำร้ายกันหรือว่าจะเอาไว้แบบแหกคุกหรืออะไรก็ตามมีไหม
เยอะ เยอะผมเคยสัมภาษณ์คนอดีตนักโทษนะเขาก็ไปเอาพวก พวกคล้ายๆอะไรพวกช้อน พวกส้อมเอามาเหลา เหลากับพื้นนะครับเหลาทั่วไปมันก็เป็นอาวุธได้
เออ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสำคัญที่สุดเลยเวลาในเรือนจำอ่ะเขาจะให้รักษาสามชอ ช้อนทุกคนต้องมีเป็นช้อนของตัวเองหนึ่งคัน
อืม
ชั้นก็คือ รักษาชั้น
ของตัวเอง
มันจะมีเป็นรักชั้นนะครับชีวิต อยู่ในนั้นต้องดูแลสุขภาพตัวเองต้องดูแลสุขภาพดูแลการกินการอยู่ต้องรักษาตัวเองไว้อย่าทำตัวคือต้องหมั่นออกกำลังกายนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นสามชอเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม อาหารการกินเขาเป็นยังไงบ้างอะคะ
อาหารของเรือนจำเขาจะมี
เป็นยังไง
31วันเขาก็จะมีไม่เหมือนกันทุกเมนู
ความสะอาดในเรือนจำแต่ละที่อะใช้ได้ไหมอะ
ผมไปที่หลายๆที่เลยนะบางทีสะอาดกว่าห้องน้ำบ้านผมเนี่ย
เหรอจริงเหรอ
นี่ผมพูดจริงๆแต่จริงๆคุณเอิร์ธจริงๆโอ้ถ้าเกิด
แสดงว่าเข้าไปอยู่ในคุกก็สบายสิ อาหารก็ดีความสะอาดก็ดี
คืออย่างนี้ครับ
ขนมก็มีกิน
คือจริงๆจะบอกว่าเดี๋ยวพอพูดก็หาว่าผม เข้าข้างเรือนจำอีกการที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำอะครับ การทำ ถึงว่าจะบอกว่าสะดวกสบายมันไม่ได้สะดวกสบายไม่เชื่อลองไปอยู่ดูมันไม่มีใครเข้าไป
ไม่เอาอ่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่ามันตามคุณภาพของชีวิตที่เขาให้ เขาไม่ใช่บอกว่าโอ้โหมันจะต้องสบายสะดวกสบายเพราะการนอนเนี่ยมันแออัด มันมีเรื่องของโรคที่จะต้องระวังคนมันอยู่ในชุมชนเยอะๆ
อืม
อยู่ในห้องแคบๆคนอยู่กันประมาณ
ค่ะ
60-70 คนบางทีมันต้องนอนเกยกัน มันแออัดสูงเพราะฉะนั้นความสะดวกสบายไม่มีแต่เขาให้คุณภาพชีวิต
มีตัวอย่างคดีแบบที่ ยังไงอะโหดโหดที่เราเคยคุยบ้างไหมคะ
คือมันก็ไม่ได้โหดอะไรมากแต่ว่าผมมองว่ามันเป็นการที่เด็กมันเขาเรียกอะไรครับ มันจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์ก็ไม่ได้มันเป็นคดีที่เขาอะ อยู่ในกลุ่มเพื่อน
อืม
และด้วยความคึกคะนอง ตัวเองก็จะไปปล้นหาเงินเพื่อไปเที่ยว ทีนี้วิธีปล้นของเขาเนี่ยเขาก็จะไปเจอขับรถ
อายุเท่าไหร่
น้องเขาน่าจะประมาณช่วงนั้นก็ประมาณ 20 21 อย่างเด็กก็ขับรถไปฮะเป็นคดีที่สัมภาษณ์
อ๋อยังเด็กอยู่เลย ค่ะ
วันหนึ่งอ่ะพอเจอคนขับรถมอเตอร์ไซค์หรือเดินข้างทางเขายิง ก่อนเลยครับยิงคนพอตายเสร็จก็เอาพวกทรัพย์สินแล้วก็กลับแล้วก็ทิ้งศพไว้ตรงนั้น
เหมือนคล้ายๆ
เหตุการณ์นี้เกิดในท้องที่
แล้วยิงเพื่ออะไร
ก็ไปเอาไปปล้นเนี่ยครับ
ปล้นอ๋อ
แทนที่ว่าจะไปปล้นให้เสี่ยงตัวเองก็ยิงก่อนเลยขับรถมาข้างๆเทียบข้างก็ยิงเขา
อือหือ
แล้วก็ ไปเอาทรัพย์สิน
ค่ะ
เป็นคดีเนี่ยคือจับได้
เออ
เขาผมเคยถามเขาเดือนหนึ่งเขายิงเคยมากสุดก็คือยิงเกือบ30ศพ
ยิงทุกวัน
ยิงทุกวันยิงเพื่ออะไรเพื่อปล้นตัวเองปล้นใช่
เพื่อที่จะปล้น แต่ว่าไม่ได้ปล้นธรรมดาคือต้องฆ่าก่อน
ต้องฆ่าก่อนเพราะว่าตัวเองกลัวไงครับกลัวเจ็บก็คือต้องยิงเขาก่อน
โอ้โห
ยิงเขาเสร็จแล้วก็เป็นการล่าแต้ม
เออ
เพื่อทำอะไรผมถามว่าคุณทำเพื่ออะไรเขาก็บอกว่า
อืม
พวกเนี้ยเพื่อไปสร้างความยอมรับของกลุ่มเพื่อนๆเฮ้ยนี่มึงเจ๋งว่ะเฮ้ยนี่มึงนั่นว่ะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ โอ้โหมันเป็นค่านิยมที่ผิดมหันต์เลยนะมันมี
ผมก็ถึงบอกว่าการ
แล้วยังไงติดคุกทั้งชีวิต
ติดคุกโดนตลอดชีวิตครับจริงๆแล้วคนแบบนี้ จริงๆเขาโดนน้องก็โดนประหารแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการเรื่องของการได้ประพฤติดีทำดีอะไรเขาทำเรื่องขออภัยโทษ
ค่ะ อืม
ก็ตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยอยู่ในชั้นของติดตลอดชีวิตอยู่
อืมนะ
เนาะ
แล้วอย่างคดีพวกฆ่าหันศพล่ะเราคุยไหม
ครับ คุย
หรอเป็น ยังไงบ้างคะ
คดีนี้ก็น่ากลัวครับที่ผมบอกว่ามันออนไม่ได้เพราะว่าเราให้เกียรติเขา
อืม
ก็เป็นน้องผู้หญิงอยู่ไม่กี่คนนะครับในกลุ่มหนึ่งแล้วก็บันดาลโทสะแล้วก็ฆ่าพอฆ่าเสร็จแล้วก็ตัวเองก็อยากจะแต่เทปนี้ผมไม่ได้ออนยังไม่ได้ออนเพราะว่าเราให้เกียรติเขาโดยการว่าให้คดีเขาสิ้นสุดก่อน
เขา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 ฆ่าใคร
เขาฆ่าเพื่อนเขาครับเป็นเพื่อนด้วยกัน
อ๋อโกรธแล้วก็เลยฆ่าเพื่อน
โกรธบันดาลโทสะแล้วก็ฆ่าไปแล้วก็พยายามจะทำลายศพ
อืม
อย่างเคสแบบนี้ก็น่ากลัว
เวลาไปคุยกับคดีโหดๆเหล่านี้ฝันร้ายบ้างไหม
ไม่นะแต่แรกๆกลัวแต่หลังๆเนี่ยผมมองว่างี้ครับการที่ผมสัมภาษณ์บางทีผมก็ต้องขอบคุณ แขกรับเชิญที่เขายอมเอาเรื่องเขามาเปิดเผยให้เราฟังบางทีนะ FC ก็จะไม่เข้าใจแล้วชอบมาด่าแต่ผมกลับมองว่ากลุ่มคนพวกเนี้ยเขาให้เกียรติเราการที่ผมจะสัมภาษณ์เขาแต่ละคนเนี่ยเขายินยอมเขายอมให้เราไปสัมภาษณ์
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขายอมให้เราสัมภาษณ์นั่นก็หมายถึงเขายอมมาเรื่องเราเขามา ตีแผ่เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณไปเดาเองว่าผมสัมภาษณ์ใครแต่ผมก็ไม่ได้บอกชื่อจริงชื่อทุกครั้งที่สัมภาษณ์ก็จะเป็นนามสมมุติเสมอส่วนใหญ่แล้ว
อืม
FC เก่งเขาจะเดาทางถูกว่าผมวันนี้ผมสัมภาษณ์คดีใครอะไรยังไง
ใคร เวลาเราสัมภาษณ์คดีแบบนี้จริงๆแล้วโกบอยต้องการจะนำเสนออะไรอ่ะ
จริงๆผมแค่อย่างที่บอกครับเท้าความก็ไปในเรื่องของน้องผู้หญิงคนนั้นนะผมอยากเอามุมแต่ละมุมเคสในการบันดาลโทสะ การที่คิดชั่ววูบอารมณ์ชั่ววูบแค่นั้นเองเพื่อมาสอน
อืม อืม
สิ่งที่ผมได้กลับมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ใจผมเย็นลงเยอะ เดี๋ยวนี้ผมขับรถเมื่อก่อนเนี่ยไม่ยอมแต่เดี๋ยวนี้ผมยอม จะไปนะก็ไปจะปาดผมกี่รอบก็ยอมบางคนด่าแม่ผมก็ยังเคยมีนะขับรถมาเราอาจจะขับไม่ดีเขาก็ด่าเราก็ยินยอมเราก็ไม่ไปต่อล้อด้วย
คือมันเหมือนกับทำให้เราเห็นชีวิตที่มันโหดร้ายมากขึ้นว่ามันมีนะแบบนี้เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของเราก็ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้น
มีครับ ถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นกำไรชีวิตมันเป็นกำไรของ
ลักษณะแบบนั้น
FC ที่เข้ามาดูตรงนั้นมากกว่าถ้าใครดูแล้วมาปรับใช้กับชีวิตตัวเองก็มีคุณเอิร์ธมีอยู่คดีหนึ่งผมจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
คดีนี้คือผมต้องเท้าความก่อนว่าผมไปมีโอกาสได้ไปเจออาจารย์เฉลิมชัย ท่านบอกว่าไอ้บอยมึงจำไว้ใช่อาจารย์บอกไอ้บอยมึงจำไว้นะ
โคสิทธิพิพัฒน์ค่ะ
ถ้ามึงทำกิจกรรมกี่ร้อยคนกี่พันคนกี่หมื่นคนก็แล้วแต่ถ้าคนคนหนึ่งกลับตัวได้นั่นทำให้ชีวิตมึงจะประสบความสำเร็จนั่นหมายถึงว่ามึงทำสิ่งที่มึงทำสำเร็จแล้ว
ค่ะ
ผลปรากฏว่าไงรู้ไหมครับมี FC ผม inbox มาหาผม inbox มาแล้วก็บอกว่าตอนนี้ หนูชีวิตหนูพังหมดแล้ว หนูกำลังจะมาลาโกบอย ผมบอกมาลาเรื่องอะไรเขาก็เล่าให้ฟัง
คนที่ inbox มานี่คืออยู่ในเรือนจำ
ไม่ฮะนอกเรือนจำ
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกับเรือนจำเลยแล้วเขาก็พิมพ์ให้ผมฟังอยู่ต่างจังหวัดเขาเป็นเขารับราชการแล้วแฟนเขาก็รับราชการเขาบอกว่าตอนนี้เขาทำอาหาร
อ่า
มื้อสุดท้าย ทำอาหารในมื้อสุดท้ายนะฮะ
คือเขากำลังจะพูดว่าเขากำลังจะฆ่าตัวตาย
ถูกต้องแต่การฆ่าตัวตายของเขาคือสามีเขาไปมีแฟนใหม่
อืม
แต่เขาแอบมีอยู่แล้วเขาคิดว่ามันไม่แฟร์สำหรับเขาซึ่งเขาอยู่แล้วก็เลี้ยงลูกแล้วก็ทุกคนก็เป็นครอบครัวที่ดี
อืม
ผมก็ด่าเลยครับผมบอกว่าคือเขาทำอาหารใหม่แล้วก็ ยาฆ่าหญ้าครับใส่
อื
ข้างใน แล้วผลปรากฏว่าไงรู้ไหมครับทำอาหาร
ม เหมือนจะฆ่าตัวตาย
เหมือนจะฆ่าตัวตายให้มาพร้อมหน้าพร้อมตากินอาหารมื้อเย็นมื้อนั้น
แล้วคือทุกคนฆ่าทุกคนด้วย
3 คนพ่อแม่ลูกก็กินแล้วก็ตายในนั้นพร้อมกัน ผมยกหูผมด่าเลย ผมบอกคุณเป็นคนที่เห็นแก่ตัว คุณคิดเอาแต่เรื่องของคุณลูกไม่เกี่ยวอะไรด้วย ลูกไม่ได้เกี่ยวเลยสิ่งที่ผมบอกคุณทำคุณไปคิดใหม่ ใจเราก็เต้นตุบๆๆนะว่า เรากดวางสายไปคิดใหม่แล้วเดี๋ยวโทรมา คุณเอิร์ธใจเต้นตุบๆเลยว่านางจะคิดได้หรือเปล่า4 ทุ่มโทรกลับมาผมอีกรอบนึง ลูก
ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ สามีหลับแล้วลูกหลับแล้ว โกบอยหนูคิดได้หนูเอาอาหารไปเททิ้งแล้วคือวิดีโอคอลคุยกับผมเลยนะ
อืม
แต่หนูรู้สึกผิดบอกทำไมอาหารที่หนูทิ้งหนูไปทิ้งถังขยะ แล้วเกินว่าหมามันไปกิน
อ้าว
หมาตายอยู่ข้างหน้าบ้านโอ้ยผมก็เลยแบบก็ยังดี ผมว่าก็ยังดีแต่ว่า
อืม
เราช่วยเขา
แต่ก็ยังดีที่คิดได้
ทุกวันนี้คุยกับนางเป็นไงบ้างทำใจนะ คนเราเกิดมาเนี่ยคุณคนที่คุณควรจะแคร์ที่สุดคือลูกคุณ คุณไม่ควรจะไปแคร์กับผู้ชายแบบนั้น
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เรารู้สึกประทับใจว่าเราสามารถช่วยคน
โคตรประทับใจเลยชีวิตนี้ผมถึงบอกว่าผมช่วย3ชีวิตคนนั้นน่ะทั้งที่สามีกับลูกเขาไม่รู้นะแต่ทุกวันนี้ยังคุยกับน้องอยู่น้องก็บอกเป็นไงบ้างครอบครัวก็บอกเขามีใหม่ก็มีไปแต่หนูก็ทำตัวให้แซ่บเหมือนเดิมเราก็ฟังบอกเลี้ยงลูกไปนะอย่าไปคิดอะไรมาก
ค่ะ มีเรื่องราวไหนที่ไปสัมภาษณ์แล้วคนดูเยอะสุด
ช่วงหน้ากลับมาพบกับคุณเอิ๊กพรหมพรกันต่อในถามสุดซอยค่ะ
ถามสุดซอย